สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการเกษตร 360 องศากับจอห์น เดียร์ค่ะ ซึ่งใน EP นี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านมาเจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถตัดอ้อยจอห์น เดียร์ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากทางจอห์น เดียร์มาให้คำแนะนำแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมปิยานนท์ชูนิกร ผู้จัดการส่วนงานลูกค้าองค์กรบริษัทจอห์น เดียร์ประเทศไทยครับ
เดี๋ยวใน EP นี้ค่ะ ขออนุญาตมอบหน้าที่ให้กับพี่ปิยนนท์ค่ะ เป็นผู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับรถตัดอ้อยของจอห์น เดียร์ขออนุญาตมอบหน้าที่ให้เลยค่ะ
สำหรับเทคโนโลยีที่มีมาให้กับรถตัดอ้อย John Deere CH570 คันนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ Smart Mode Smart Mode จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ ก็คือ Auto Idle และ Field Cruise สำหรับ Auto Idle นั้นจะเป็นการช่วยลดระดับรอบเครื่องยนต์สูงสุดให้ลงมาอยู่ในรอบระดับเดินเบา ตรงนี้ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ในกรณีที่ผู้ขับขี่ทำงานอยู่ในรอบสูงสุด อาจจะมีโทรศัพท์เข้า หรืออาจจะเบนความสนใจไปในการทำงานฟังก์ชันอื่น ซึ่งสัมพันธ์กันนะครับกับการทำงานของโหมด Field Cruise การทำงานของโหมด Field Cruise ก็คือจะช่วยให้การตัดอ้อยในพื้นที่ที่มีอ้อยบาง หรืออ้อยที่มีความหนาแน่นน้อย ใช้รอบสูงสุดจาก 2,200 รอบนั้น ลดลงมาอยู่ที่ 1,800 รอบ หรือ 1,900 รอบ ก็จะช่วยในการประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกัน เทคโนโลยีต่อไปนะครับ ก็คือเทคโนโลยี End of Row และ Return to Cut End of Row และ Return to Cut หมายความว่าเมื่อสิ้นสุดปลายแถว และต้องการที่จะเริ่มตัดในแถวใหม่ เทคโนโลยีตัวนี้จะเป็นการจดจำค่าความสูงเมื่อสิ้นสุดปลายแถว และเมื่อต้องการที่จะเริ่มการตัดในแถวใหม่ จะช่วยให้การเริ่มตัดอ้อยในแถวใหม่นั้น มีความต่อเนื่องราบรื่น ลดเวลาการทำงาน ไม่จำเป็นที่จะต้องกดปุ่มหลาย ๆ ครั้งเพื่อหาระดับที่ต้องการ เทคโนโลยีนี้จะช่วยการจดจำในเรื่องของค่าความสูงที่เราสามารถปรับตั้งไว้ได้ นอกจากนี้นะครับเทคโนโลยีที่จอห์น เดียร์มีมาให้ในส่วนของ Smart Power เทคโนโลยี Smart Power ตัวนี้จะช่วยลดรอบของพัดลมใหญ่จากปกติที่ 950 ถึง 960 รอบ ลดลงมาให้เหลือใน 500 รอบ ในกรณีที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าไม่ได้ทำงาน และเทคโนโลยีสุดล้ำที่จอห์น เดียร์นำมามอบให้กับท่านชาวไร่และเกษตรกรสำหรับเมืองไทย ก็คือเทคโนโลยี John Deere Link และ John Deere Operation Center John Deere Link และ John Deere Operation Center เป็นการเก็บข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรในแปลงผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สรุปเป็นข้อมูลให้ ท่านเจ้าของรถได้รับทราบ ท่านสามารถดูได้จากคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของท่าน หรือ mobile application ที่จอห์นเดียร์ได้จัดทำไว้ให้ ข้อมูลที่ท่านจะได้รับก็คือการทำงาน การกลับรถ การเดินรถตัวเปล่า หรือแม้กระทั่งการสตาร์ทรถไว้เฉยๆ ข้อมูลเหล่านี้เอาไปใช้ทำอะไรครับ เอาไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาในพฤติกรรมของเครื่องจักร และพฤติกรรมของผู้ขับขี่หรือผู้ปฏิบัติงาน เพื่อให้อนาคตของท่านมีต้นทุนในการทำงานที่ต่ำลง และการทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เป็นไงกันบ้างคะ เท่าที่ได้ฟังพี่ปิยนนท์พูดเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีของรถตัดอ้อยจอห์นเดียร์มาแล้ว ถ้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตรแม่นยำ สามารถปรึกษาฟรีได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ